การที่ลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาในร้านคาร์แคร์นะครับย่อมมีความรู้สึกอยากให้รถเนี่ยได้รับการดูแลมีความสะอาดเพราะว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยรักรถนะครับ
เป็นบริษัทเกี่ยวกับสินเชื่อรถยนต์ปิดเล่มรถยนต์ให้บริการทางด้านที่ปรึกษาทางด้านการเงินบริษัทที่ปิดเล่มรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ทาง Eco Wash Society นะครับจับมือร่วมกับบริษัทคาทัศน์นะครับซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับสินเชื่อ รถยนต์ปิดเล่มรถยนต์ให้บริการทางด้านที่ปรึกษาทางด้านการเงิน ที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับแล้วก็พรบต่อทะเบียนประกันภัยตรวจเล่มตรวจสภาพรถยนต์นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ปิดเล่มรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับทางเรา Eco Wash Society นะครับกับบริษัทคาทัศน์นะครับจับมือในการนำร่องเปิดศูนย์บริการคาร์แคร์ครบวงจรนะครับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและศูนย์บริการที่ปรึกษาทางด้านการเงินภายใต้แบรนด์นะครับ E-CARTRUST
CarTrust เป็นผู้บริการให้บริการทางด้านที่ปรึกษาทางการเงินเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์ปิดเล่มจัดหาประกันภัยพรบให้กับประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะธุรกิจให้บริการปิดเล่มรีไฟแนนซ์เนี่ยเราเป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่งของประเทศไทยโดยมียอดที่ผู้ใช้บริการที่สูงที่สุดนะครับ จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเสมอมาคือทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสบายใจสะดวกสบายในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับด้านการเงินเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของรถการเป็นเจ้าของรถเนี่ยเราจะสามารถใช้รถไปทำอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์ซื้อขายจะทำยังไงให้การบริการของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นการที่เราจะมีสาขาในทั่วประเทศให้บริการเนี่ยมันจะช่วยทำให้การบริการเข้าถึงได้ง่ายลูกค้าเองรู้จักเรามากขึ้นขณะเดียวกันเราก็เล็งเห็นว่าธุรกิจคาร์แคร์นะครับโดยเฉพาะ Eco Society นะครับเป็น ร้านคาร์แคร์ซึ่งมีมาตรฐานการทำงานที่ดีนะครับแล้วก็ให้บริการลูกค้าได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีสาขาที่ที่มากนะครับเราคิดว่าการที่เราสามารถเสริมเข้าไปในจุดที่การให้บริการเพิ่มขึ้นเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกค้าได้ความสะดวกสบาย ถ้าเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าในการดูแลรถแล้วเนี่ยครับเรื่องอื่นๆที่ลูกค้ามีความไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับการเป็นเจ้าของรถนะครับเพราะลูกค้าผู้หญิงหลายท่านก็อาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะถ้าอยากจะซื้อรถขึ้นมาแล้วเนี่ยรถที่คันจะซื้อมาดีไหมเฉพาะรถมือสองจะจัดหาไฟแนนซ์ยังไงเกิดรถที่ใช้อยู่เนี่ยครับเออมีปัญหาเรื่องการผ่อนไม่รู้ว่าจะผ่อนยังไงต้องการรีไฟแนนซ์อยากจะเอาเงินรีไฟแนนซ์ไปทำธุรกิจจะไปทำที่ไหนซึ่งประเด็นคำถามเหล่านี้ครับถ้าเรามีผู้ให้บริการที่รับความไว้วางใจเนี่ยจะทำให้การให้บริการเนี่ยครบวงจรมากขึ้น
การให้บริการนะครับยังเหมือนเดิมนะครับคุณภาพยังดีเหมือนเดิมเหมือนกันทุกสาขานะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในอำเภอชะอำหรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะครับทดลองมาใช้บริการในส่วนของ E-CARTRUST ศูนย์บริการคาร์แคร์พรีเมียมครบวงจรนะครับเราให้บริการในส่วนของงานล้างรถระบบไอน้ำเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกขัดเคลือบสีซักฟอกเบาะพรม wrap สี wrap กันรอยรถยนต์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของคาทัศเราให้บริการในส่วนของสินเชื่อให้บริการเกี่ยวกับการปิดเล่มรถยนต์พรบประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นสองประกันชั้นสามโดยที่ศูนย์บริการ Eco Car Trust นะครับอยู่ภายในห้างโลตัสอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ